สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนเมษายน 2563 ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎกันนะครับว่าชาวราศีกรกฎนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับในเดือนเมษายน 2563 นี้กับเรื่องของการงานการเงินและความรักนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในทุกๆการทำนายดวงชะตานะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเริ่มต้นที่ดวงชะตาการงานครับของชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนเมษายน 2563 นี้นะครับไพ่ราชินีแห่งดวงจันทร์จะพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎเจอกับปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับรวมถึงความวุ่นวายที่เข้ามาในดวงชะตาการงานนะครับการทำงานในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเจอกับความวุ่นวายสับสนหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตัดสินใจไม่ได้ยังไม่แน่ใจในสถานการณ์หลายๆอย่างครับไพ่ Temperance จะพูดถึงเดือนเมษายน 2563 นี้ชาวราศีกรกฎจะต้องระวังให้มากมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในดวงชะตาการงานครับหลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะต้องย้ายงานย้ายหน้าที่ความรับผิดชอบ บางท่านถ้าหนักหน่อยจะถึงขั้นมีเกณฑ์เปลี่ยนงานหรือตกงานได้อันนี้ชาวราศีกรกฎจะต้องเตรียมตัวตั้งรับกับปัญหาเหล่านี้ให้ดีนะครับไม่ได้พูดให้กังวลแต่ ให้เตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆใช้ปัญญาตั้งรับปัญหาต่างๆที่จะเข้ามาในเดือนเมษายน 2563 นี้ที่เกี่ยวข้องกับดวงชะตาการงานของท่านให้ดีครับไพ่8เหรียญจะพูดถึงพรสวรรค์นะครับและความขยันของชาวราศีกรกฎครับจงใช้2สิ่งนี้นะครับค้นหานะครับช่องทางหรือโอกาสในการสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับตัวท่านเองอาชีพเสริมต่างๆซึ่งอย่างน้อยในสถานการณ์แบบนี้การมีอาชีพมากกว่า1อาชีพน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีครับสำหรับชาวราศีกรกฎหลายๆท่านนะครับเอาใจช่วยชาวราศีกรกฎทุกท่านให้ผ่านสถานการณ์ในเดือนเมษายน 2563 นี้ในเรื่องของดวงชะตาการงานไปได้ด้วยดี สู้ๆกันทุกท่านครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาการเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับมาดูซิว่าดวงชะตาการเงินของชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินนะครับของชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนเมษายน 2563 ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีกรกฎครับไพ่เดอะมูนจะพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎเจอกับปัญหาการเงินฝืดเคือง การเงินติดขัด แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ หลายๆท่านเองเจอกับปัญหาหนี้สิน หลายๆท่านเองเจอในเรื่องที่โดนหลอกโดนโกงในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองด้วย เพราะฉะนั้นแล้วในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น น่าจะเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก ในเรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎก็ว่าได้ครับไพ่สามเหรียญจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนเมษายน 2563 นี้นั้นมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ การเงินจะเริ่มคล่องตัวขึ้น มองเห็นนะครับช่องทางในการสร้างรายได้โอกาสทางการเงิน รวมถึงมีเกณฑ์ได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของเงินเงินทองทองจากบุคคลที่ 3 ครับ ชาวราศีกรกฎทั้งหลายครับไพ่ The Wheel Wheel of Fortune นะครับจะพูดถึงดวงชะตาการเงินนะครับของชาวราศีกรกฎครับไพ่ใบนี้จะเป็นบทสรุปในดวงชะตาการเงินของชาวราศีกรกฎนะครับว่าชาวราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินนะครับหรือว่าโชคดีในเรื่องการเงินแบบไม่ได้คาดฝันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีกรกฎทั้งหลายครับนี่คือช่วงเวลาที่ชาวราศีกรกฎนั้น จะพอมองเห็นทางออกในเรื่องของปัญหาการเงินนะครับที่ตัวท่านนั้นได้ประสบในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเอาใจช่วยขอให้ท่านนั้นสามารถที่จะผ่านนะครับสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการเงินไปได้ในเดือนเมษายน 2563 นี้นะครับการเงินมีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยชาวราศีกรกฎน่าจะเบาใจลงได้บ้างใครที่ท้อใจในช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงเวลานี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะต้องเข้มแข็งอดทนและอดออมให้มากครับเพื่อที่จะผ่านช่วงเวลาเดือนเมษายน 2563 นี้เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองไปได้ด้วยดีครับเอาใจช่วยชาวราศีกรกฎนะครับในเรื่องของการเงินครับเดี๋ยวเราจะมาต่อกันที่ดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎกันบ้างครับมาดูซิว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนเมษายนนะครับ 2563 ครับ ดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าชาวราศีกรกฎกับไพ่5ดาบจะพูดถึงความขัดแย้งในความสัมพันธ์นะครับมาจากทั้งในเรื่องของการเอาความคิดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นที่ตั้งนะครับโดยที่ไม่สนใจความคิดหรือเหตุผลของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับทำให้เกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งในความสัมพันธ์รวมถึงบางคู่เองเนี่ยเจอปัญหาที่เรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยกับความสัมพันธ์ของคุณและคนรักในบางเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คือปัญหาที่ชาวราศีกรกฎนั้นจะต้องเร่งแก้นั่นเองครับในเดือนเมษายน 2563 นี้ไพ่ราชินีแห่งคทาจะพูดถึงดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎนะครับว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎนั้นมีเกณฑ์ที่จะแปลเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับมาจากความเห็นอกเห็นใจความเข้าใจในตัวคนรักมากขึ้นครับเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ในเดือนเมษายน 2563 นี้ของชาวราศีกรกฎนั้นจะดีขึ้นกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาครับไพ่สี่คทาจะพูดถึงความเข้าอกเข้าใจนะครับการเห็นอกเห็นใจกันนะครับรวมถึงความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาไปอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับในเดือนเมษายน 2563 นี้ของชาวราศีกรกฎและคนรักทั้งหลายครับรวมถึงหลายๆคู่เองที่มีปัญหาในความสัมพันธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็จะพูดถึงในเรื่องของการคืนดีกันนั่นเองนะครับสำหรับคนโสดนะครับนี่ไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณนั้นจะเริ่มต้นการพบเจอใครนะครับหรือว่าพบเจอความรักครั้งใหม่แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะพบเจอความสัมพันธ์นะครับกับใครบางคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้คุณนะครับเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะครับหรือเป็นคนที่คุณนั้นได้รู้จักผ่านการทำงานทำสิ่งต่างๆนั่นเองครับชาวราศีกรกฎทั้งหลายครับเอาละครับนี่คือดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎนะครับในเดือนเมษายน 2563 นี้ก่อนหน้านั้นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานของชาวราศีกรกฎครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับจะได้ไม่พลาดในทุกคำทำนายดวงชะตานะครับกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ